You get to throw people down and it's like really satisfying.
การซ้อมแล้วนะครับ วันนี้เราได้ซ้อม โอเค
<laughs>
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูการซ้อม1วันที่ IMAC Dojo นะครับ นี่คือทางเดินเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปที่ซ้อมของสถานที่ซ้อมของยูโดนะครับ หลังจากที่เข้ามาที่สถานที่ซ้อมแล้ว เราก็จะทำการเคารพเบาะนะครับ เพื่อให้เกียรติสถานที่ซ้อมนะครับ หลังจากเคารพเบาะเสร็จเราก็จะมาเคารพปรมาจารย์นะครับ ปรมาจารย์ยูโดจะอยู่ที่รูปฝั่งซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับคือท่าน jigoro kano นะครับ ผู้ก่อตั้งยูโด หลังจากนั้นเราก็จะทำการยืดเส้นเพื่อให้เราพร้อมสำหรับการซ้อมนะครับ แล้วเราก็จะมาทำการตบเบาะ การตบเบาะนะครับ คือการที่เราฝึกล้มนะครับ โดยการเก็บข้อ เวลาเราล้มนะครับ หรือล้มพื้นข้างนอกอ่ะ เราจะต้องเก็บคอ ไม่งั้นเวลาเราลงจะทำให้ มึนหัวได้นะครับ แต่เบาะทางยูโดอ่ะไม่ต้องกลัวบาดเจ็บ เพราะว่าเบาะเราจะเป็นเบาะทาทามินะครับ ซึ่งเป็นเบาะที่ เอาไว้ใช้สำหรับการล้มโดยเฉพาะนะครับ ตอนนี้ที่น้องทำอยู่คือการม้วนตัวตบเบาะนะครับ ม้วนตัวตบเบาะคือการจำลองสถานการณ์เวลาเราโดนทุ่มนะครับ หลังจากที่เราม้วนตัวตบเบาะเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำการเข้าท่านะครับ การเข้าท่าก็คือเป็นการฝึกเข้าท่าเพื่อที่จะไปทุ่มคู่ต่อสู้นะครับ ถ้าเราสามารถเข้าได้ดีเท่าไหร่ แล้วก็แน่นเท่าไหร่ เราจะสามารถทุ่มคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดายนะครับ
เกงหลุดเหรอ ตอนนี้ครับนักเรียนก็กางเกงหลุดนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้นักเรียนก่อนนะครับ
หลังจากที่เราฝึกเข้าท่าได้คล่องแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มฝึกการทุ่มกันนะครับ เห็นไหมครับว่าน้อง ตัวเล็กนิดเดียว แต่ก็สามารถทุ่มผมที่เป็นครูที่ตัวหนักมากๆได้นะครับ
อารมณ์มันเหมือนกับว่าถ้าเรารู้ว่าเราจะล้มอ่ะคนที่โดนทุ่มจะต้องเก็บคอ
ใช่ใช่ใช่
เก็บคอรอเพราะไม่อย่างนั้นถ้าหัวปักลงไปนี่มีสิทธิ์คอหักเลยใช่ไหม
ก็ใช่ใช่ยูโดเป็นกีฬาที่อันตรายมาก ถ้าสมมุติเรา หัวลงพื้นหรือน็อกทีเดียวคือจบเลยครับ บางคนเข้า ICU เลย เพราะฉะนั้นคนกีฬายูโดเป็นกีฬาที่เขาไม่ค่อย นิยมให้เอามาสู้จริงๆบนถนนว่าอันตรายเกินไปครับ นอกจากมันจำเป็นจริง
เออเพราะว่าดูจากเมื่อกี้ตบเบาะปุ๊บเนี่ยเหมือนกับต้องม้วนยกคอรอเลยใช่ไหม
ๆ ใช่ใช่ต้องเก็บรอแต่ถ้านักยูโดส่วนมากเขาฝึกถึงระดับหนึ่งแล้วเขาก็จะเก็บอัตโนมัติครับเขาจะไม่พลาดครับอะไรพวกนี้
เออ อืมเป็นแบบนี้นี่เอง
ต่อมานะครับก็คือการฝึกเนวาสะหรือว่าการฝึกล็อกนะครับ ที่เห็นอยู่นี้น้องก็เป็นการล็อกผมแล้วผมก็จะต้องดิ้นนะครับ นี่ครับก็คือเป็นการฝึกหักแขนนะครับก็คือจะมีการหักแขนด้วยยูโด
สอดใต้รักแร้ มือกดหัวกดหัวปุ๊บ
แล้วตอนนี้ก็คือเป็นการฝึกเชือดคอนะครับ
มือนี้ดิมือ
ก็คือการทำให้คู่ต่อสู้หลับโดยการทำให้คู่ต่อสู้หายใจไม่ออกนะครับ
โอเคมือกดหัวลง เออ
Hello,
Okay, what is your name?
My name's Pax.
Please introduce yourself.
Hello, my name's Pax. I am 11 years old and I'm Thai American.
When did you start judo?
I started judo 2 months ago.
How do you like the t-shirts here?
I think they're really nice and they help me learn a lot. Yeah.
Can you throw t-shirt?
Yes, I can. I can throw my teacher actually. He's like 5,000 kgs and I'm 51 kgs.
Yeah.
Yeah. <laughs>
Is it hard to throw t-shirt? You said t-shirt is very heavy, right?
Yeah, it's pretty easy to throw your teacher if you concentrate on the first day. I learned to throw my teacher on the first day.
Oh. Wow, that's amazing. How do you like it?
I like it a lot. It's really fun.
How is it fun?
You get to throw people down and it's like really satisfying.
Really satisfying.
Do you think you will be continuing judo?
Yes, I think I am because it's really fun and it's really hard to get better belts. So I'm trying to get black belt.
And you also like hurting <laughs> people, right?
<laughs> No,
<laughs> Just kidding, just kidding.
I don't.
วันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับการซ้อม1วันที่ IMAC Dojo กับน้องพัตตันนะครับถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ น้องพัตตันจะเป็นคนตอบเองนะครับ
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ล้อเล่นครับ โอเคครับ บ๊ายบาย
ไม่